สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebellboo วันนี้นะคะทุกคนก็เป็นเช้าที่แสนสดใส เหมาะมากเลยนะคะที่เราจะมาปลูกผักกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเบลจะรับหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ ส่วนคนทำการปลูกคือโอ๊ตนะคะ เพราะว่าเบลปลูกไม่เป็น แต่ว่าฝนยังไม่หยุดตกไม่รู้ว่ามันจะปลูกได้หรือเปล่า แต่ก็เริ่มจะปล่อยๆแล้วนะ น่าจะโอเคนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำการปลูกแบบผักไฮโดรโปนิกนะคะ เพราะว่าอ่าคือเบลมีพื้นที่หน้าบ้านแหละ แต่ว่าพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยต้องให้คือพิกเลตแล้วก็พิโนแบมบี้เนี่ยเขาได้วิ่งเล่นเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะไปเหยียบหรือว่าพอมันงอกขึ้นมานิดนึงเขาก็น่าจะกินอะไรอย่างเงี้ย เบลก็คิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมนะคะ ใส่แว่นแล้วมันรู้สึกว่าทัศนวิสัยมันแบบมีแค่เนี้ย ปวดหัวทุกคนคิดอะไรมากๆมันคิดไม่ค่อยออกเลย เมืองไม่ตื่นเลย ทุกคนเบลอย่างงงอ่ะ เมื่อกี้เบลไปใส่คอนแทคมาเบลว่าเบลถ่ายแล้วนะเบลลืมกด record อีกแล้วอ้อเซ็ง <laughs> วัยรุ่นเซ็งนะคะกำลังล้างกรงอยู่นะครับ
ก็เป็นกิจวัตรปะ
กิจวัตรคืออะไรเหรอคะ
แกทุกคนไม่อยู่ตรงนี้ อะไรเหรอ
ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจมุกใช่ไหมคะ คือเวลาที่เบลอยู่กับโอ๊ตเบลชอบพากย์เสียงสุขสนนะคะ สุขสนก็จะชอบถามถามโอ๊ตว่าอะไรเหรอครับ โอ๊ตก็จะเกลียดเสียงนี้มากนะคะ เพราะว่ามันถามตลอดเวลา โอ๊ตรำคาญ ฮัลโหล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 ว่าไงคะเด็กๆโอ้นะทุกคนไม่เคยเห็นค่าตอนเบลทำความสะอาดเลยนะ บางทีเนี่ยทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยนะคะ โอ้ชอบบอกว่าเบลไม่ทำอะไรเลยนะ ก็อยากจะรู้ว่าพื้นเนี่ยมันจะสะอาดเองได้ไหมคะ ถ้าเบลไม่กวาด แล้วพื้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมได้ไหมคะ ถ้าเบลไม่ถู แล้วก็บอกว่าเบลไม่ทำอะไรเลยคืออะไรวะ งง <laughs> บ่นๆยามเช้านะคะ โอเคปะเดี๋ยวเบลทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เจอกันที่ไหน อ๋อเดี๋ยวเราไปเจอกันที่การปลูกผักนะคะ กระปุกเสด็จแล้ว เบลไม่ได้กระปุกไปข้างล่างนะคะ เบลจะพาลงมาทุกวันไปเร็วเดี๋ยวดื้อไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่มีโอ๊ตคนเดียวนะคะ ที่อุ้มได้เบลก็อุ้มไม่ได้ ไม่เอานะปุกนะ ค่อยๆปลูก
อีกทำไมฮะ
ไม่เอา กลัวตกแหละ แต่ว่าปลูกเขาชินนะคะ ระวังน้องตก ระวังน้องตก ให้กระโดดลงไป โอเค พี่ตือไปโดนเลยมาเนี่ย โอ้เป็นแผลเลยโอ๊ต
ฮะ
เป็นแผลเลยไปโดนเลยมา เห็นไหม
อืม น่าจะไก่พริกนี่แหละ
ได้ขาวๆติดจมูกมาอีกแล้ว ระบุความเสียหาย ก็ไม่เห็นเนาะ
น่าจะข้างล่าง
อ๋อ
อุ้ย
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อ้าว
ขโมยไปแล้ว
เก่งมากลูก แย่งเขาให้ได้เข้าใจไหม กระปุกคะ อืม รักกระปุก อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี อ่า อะไรนะ
น้ำ
ฟองน้ำนะคะ แล้วก็มี
ถัง
ถังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะ สามอย่าง เป็นผักสลัดอ่ะ ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ ผักกาดขาวอ่ะ ให้เป็นสีชมพู
ไง จะเป็นรูร่องให้แบบใส่ลงไปไงเดี๋ยวมันจะต้องตัดด้าน
อ๋อ
นี่ไงออกมาแล้วเห็นไหม
อืม เป็นเหมือนลูกเต๋าเหรอ
ใช่ก็ต้องใส่ลงไปตามรูนี้
อ๋อ โอเค
ก็คือตัดเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะต้องเอา เฮ้ยเอาฟองน้ำอ่ะเอาฟองน้ำไปจุ่มน้ำให้มันชุ่มๆ พอชุ่มๆเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มลงเมล็ดพอลงเมล็ดวันเนี้ยเราทำถึงแค่ลงเมล็ดเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเก็บไว้ในเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องให้มันทึบแสงอ่ะ ไม่ใช่อาหาร มันไม่ใช่อาหาร นอนเลย
โอ้โห สบายเลยเกาให้นะคะ ตือชอบสุดก็คือมีคนมาคอยปรนนิบัติใช่ไหมลูก นี่คือไอ้หมูตัวเล็กตัวนั้นจริงๆใช่ไหม ยังไงตือก็ยังเป็นหมูตัวน้อยๆเหมือนเดิม
อุ้ย เออ
ฮะ
ทำไมแกต้องทรมานเขาด้วยวะ
เขาทรมานอะไรแก
โอ้เอาเด็กมาวุ่นวายกับการปลูกต้นไม้ของเขา
เขาไม่ทำอะไรเลย ก็เด็กๆก็มาวิ่งเล่นกับเขาไง มันต้องเอามาทีละเมล็ดด้วยอ่ะ ยัดเป็นกองๆไม่ได้หรอ
แหมยัดทีละสามเมล็ด
แล้วชีวิตไหนจะทำเสร็จเนี่ย
เนี่ยก็มันก็ต้องใช้เวลาเนี่ย
ปลูกไม่เอา ไม่เอานะ ทำอะไร หืม ไม่ทำแบบนั้น ไม่ขุด ไม่ใช่เรื่องที่ปลูกจะขุด ออกมาเลย อืม ปลูกเขาชอบขุดตรงนี้นะคะ เขาก็จะเอานี้เกี่ยเข้าไป เห็นไหม <laughs> เอาหมูนอนได้อีกแล้วนะคะ ตึงตึงปุ่งตึงตึงปุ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 ก พี่เบลเห็นนะปุก หยุดเลยไปเลย ไหน
ไหนเลย ดูไม่ออก
ถ่ายรูปกัน จุ๊บหน่อย จุ๊บปึกปุกจุ๊บหน่อย ปุกจุ๊บหน่อย อืมอืมรักปุก รัก เล่นกระปุกทีนึงขาเปื้อนเลย อ๋อ ตอนนี้โอ๊ตก็ลงเมล็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเหลือแค่เกี่ยเมล็ดให้ลงรูใช่ปะ
ใช่
กำลังค่อยๆเกี่ยนะคะใช้น้ำกระปุกเกี่ย
ไม่หลังไว้
ไปเลย มาโกรธมาโกรธ
โกรธอะไรทำอะไรทำอะไรไป
โกรธอะไร ไปเลย
อุ้ย
เกือบแล้ว อย่าไม่มีใครชนมันล่วงเอง
กำลังเนี่ยหรอ
เออเอากระมังนี้ปิดก็ได้นะ ปิดอยู่ปะ
นั่นสิ
ก็มืดอยู่นะแก
ได้ไหม
ได้ก็มืดอยู่นะ เออมืดอยู่ ก็ตอนนี้นะคะก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารอดูอีกสองวันนะคะว่าเอ่อต้นกล้าของเรานะคะจะขึ้นกี่ต้นนะคะเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวอาจจะทำอีกอันนึงเนาะกลับมา
เราอาจจะทำเพิ่มแล้วกันเพราะว่าจะได้เอามาไว้
ใช่โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันอีกสองวัน